สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิพย์มณีพยากรณ์สำหรับการอ่านดวงทำนายไพ่ยิปซี เป็นการทำนายดวงอ่านดวงแบบโหราศาสตร์ไทย ดูได้ทั้งลัคนาและราศี เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นดูเพื่อเป็นแนวทางในการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน สำหรับในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงของชาวราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคม ในช่วงของเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการทำนายการงาน การเงิน และความรัก จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามา รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลย Ten of Swords สิบดาบ Three of Pentacles สามเหรียญ Two of Pentacles สองเหรียญ Two of Wands สองไม้เท้า Eight of Swords แปดดาบ The Fool ไพ่ของคนอิสระ Nine of Wands เก้าไม้เท้า King of Pentacles ราชาถือเหรียญ Seven of Pentacles เจ็ดเหรียญ Page of Pentacles เด็กถือเหรียญ ค่ะ สำหรับในเรื่องของการงานในช่วงตอนนี้สำหรับชาวราศีกรกฎ มีอุปสรรค มีปัญหา มีความไม่แน่นอน มีความไม่ชัดเจนเกี่ยวกับ งานที่คุณทำ บางคนตกงานในช่วงตอนนี้ บางคนถูกเลิกจ้างก็ได้เหมือนกันนะคะ ตกงานถูกเลิกจ้าง หรือความไม่แน่นอนไม่ชัดเจนเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน มีอุปสรรค มีปัญหาที่เข้ามา ในช่วงตอนนี้คุณรู้สึกว่า งานคนที่ทำงาน ในองค์กร ในหน่วยงาน งานที่ต้องพบปะ ผู้คนในในช่วงตอนนี้นะ ในช่วงตอนนี้ คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อย รู้สึกว่าคุณเหนื่อย แต่ว่า เหมือนกับจะได้รับโอกาสนะคะ เกี่ยวกับการงานที่มันมั่นคงขึ้น สามเหรียญหมายถึงความมั่นคง การเจรจาการได้พูดคุย การเซ็นสัญญาก็ได้ เกี่ยวกับในเรื่องของการงาน มันจะดีขึ้น จากที่เคยเหน็ดเหนื่อย จากที่เคยทุกข์ จากที่เคยไม่ได้งานหรือตกงาน จะได้งานนะคะ จะได้งานนะคะ ได้งาน มันจะดีขึ้นจากเดิม อืม มันจะดีขึ้นจากเดิม และคุณจะได้เจอกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเร็วนี้ อาจจะมีงานเข้ามา งานอาจจะมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไป อาจจะมีงานเสริมงานสองเข้ามาก็ได้ หรือบางคนที่ในช่วงนี้สำหรับคนที่ทำงานอิสระ ทำงานฟรีแลนซ์ ทำงานที่ไม่อยู่กับที่อ่ะ อืม เดินทางอยู่ตลอดเวลา ในช่วงตอนนี้คุณรู้สึกว่าอิสระมากขึ้น สบายใจมากขึ้นในการทำงานใน ในช่วงตอนนี้มันไม่ซีเรียสอ่ะ ถ้าบางทีงานที่มันอยู่นิ่งๆอยู่กับที่อ่ะ คุณมักจะปวดหัว มักจะไม่เข้าใจ มันมักจะมีปัญหามีอะไรเข้ามาให้ คอยแก้ไขอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าเป็นงานที่ต้องเดินทางที่ต้องออกอ่ะ ออกจากโต๊ะ ออกจากที่ทำงานอ่ะ คุณรู้สึกว่า มันสบายใจมากขึ้นอ่ะ มันเป็นธรรมชาติ มันไม่ต้องแบบมีหัวหน้าคอยบังคับคอยกดดันเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะ แต่ถ้าคนที่ประกอบธุรกิจเป็นของตัวเองในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นต้อง balance เวลาเกี่ยวกับในเรื่องของงาน อาจจะมีงาน ที่ต้องดูแลที่ต้องเดินทางนะคะ ไปตรวจสอบไปดูในช่วงตอนนี้พูดถึงเรื่องของการงาน เป็นการเริ่มต้นงานที่ดี ขยับขยายในธุรกิจมีธุรกิจที่สองเข้ามา อาจจะเป็นงานออนไลน์ งานเสริม งานเกี่ยวกับโซเชียล เทคโนโลยีต่างๆ การใช้สมอง การใช้ไอเดีย ก็ได้เหมือนกันในช่วงตอนนี้นะคะ เนี่ยขยับขยายไปเรื่อยๆ ไม่แค่สองนะ จะมีโอกาสด้วย เพราะมองไปข้างหน้า เห็นโอกาสแล้วนะคะ ช่วงนี้รีบคว้าเข้าไว้ เออ รีบคว้าเข้าไว้ สิ่งที่ผ่านมามันเหมือน เป็นบททดสอบให้คุณได้เรียนรู้ คุณอาจจะเคยผิดหวัง อาจจะเคยผิดพลาดเกี่ยวกับการงานในอดีตที่ที่มันผ่านๆมาที่มันแล้วๆมา ถือว่าเป็นบทเรียน ที่คุณจะ นำมาปรับนำมาแก้ไขในปัจจุบัน ระวังอย่าให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเกิดซ้ำอีกในปัจจุบันในช่วงตอนนี้ ในช่วงตอนนี้มันเริ่มที่จะดีแล้วนะ เกิดสภาพ ดีแล้วนะคะ ไม่ได้ตกงานไม่ได้ทุกข์หรือเครียดเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน แต่ว่ามันเป็นงานที่รู้สึกว่าอิสระมากขึ้น และเป็นการเริ่มมองเห็นลู่ทาง เริ่มมองเห็นอนาคตเกี่ยวกับการงานมากยิ่งขึ้น เริ่มหาช่องทางการ ขยับขยายในเรื่องของธุรกิจการงานของคุณหุ้นส่วนคู่ค้านะคะ เออ ประมาณนั้นนะคะ ในช่วงตอนนี้เหนื่อยไหม เหนื่อย ทำงานมันต้องเหนื่อยอยู่แล้ว แต่แลกกับความคุ้มค่าในช่วงตอนนี้ยังไหว อืม ยังไหวค่ะ ยังไหวสามารถเดินหน้าต่อไปได้ มีคนช่วยเหลือไหม มี มีผู้หลักผู้ใหญ่ไหม มี อาจจะได้รับทุนสินทรัพย์ต่างๆนะคะ ทุนหมุนเวียนจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือ หมายถึงว่าหน่วยงาน ต่างๆก็ได้นะคะ เนี่ย ได้ในทุนหมุนเวียน โครงการต่างๆ หรืองานเสริมเล็กๆน้อยๆที่ทำก็จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจาก แฟนคลับ จากบุคคลภายนอก จากผู้ใหญ่ ที่เขาคอยสนับสนุนคอย คอยช่วยเหลือ อ่า คอยช่วยเหลือ ถ้าขายสินค้าออนไลน์อยู่ก็มีทีมงานมีผู้ติดตามคอยช่วยเหลือ ถ้าเกี่ยวกับแฟรนไชส์ธุรกิจเล็กๆน้อยๆ หอพักหรือค้าขายต่างๆ ก็เหมือนกับได้คู่ค้าได้หุ้นส่วนที่ ที่เขายังติดต่อมาอยู่เรื่อยๆประมาณนั้นนะคะ นี่ ในใจของคุณในช่วงตอนนี้ มุ่งมั่นมาก คิดแต่ในเรื่องของการลงทุนนะคะ คิดแต่เรื่องของการลงทุน การทำธุรกิจ เนี่ย มุ่งมั่นเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน บางครั้งสุดท้ายแล้วในช่วงตอนเนี้ยเด็กถือเหรียญหมายถึงคนที่ทำงานเกินตัว ก็คือตัวคุณนั่นแหละ มักจะทำงานเกินตัว ทำงานหนัก แต่ก็ได้นะ ได้ในเรื่องของความสำเร็จ ได้ในเรื่องของความมั่นคง การงานที่มันมั่นคงขึ้นจากเดิมที่ที่เคยเหน็ดเหนื่อย ที่เคยที่เคยทุกข์ ที่เคยตกงาน เออ ที่เคยผิดพลาดอะไร ในช่วงตอนนี้ทำงานหนัก เพราะไม่อยากกลับไปมีสภาพความรู้สึกเหมือนเดิมอีกแล้ว มันก็เลยทำให้ ผลักดันให้ชาวราศีกรกฎในช่วงนี้คุณแบบ คุณลุยเต็มที่อะ ทำงานเต็มที่ ไม่ได้หลับไม่ได้นอน ไม่ได้พักผ่อน สักเท่าไหร่ แต่ก็พร้อมที่จะ ลุยในช่วงตอนนี้ ถือว่าดวงเปิดเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน ลุยเต็มที่อะ เด็กถึงเหรียญอะ ทำงานหนักเกินตัว แต่ได้ แต่ได้ และก็ประสบผลสำเร็จได้ในเรื่องของการงานเป็นอย่างดีสำหรับชาวราศีกรกฎในช่วงตอนนี้ ไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมให้ไหมเกี่ยวกับ ในเรื่องของการงาน สำหรับชาวราศีกรกฎในช่วงตอนนี้ Page of Cup เด็กถือถ้วย เป็นความรู้สึกที่ดี เป็นความภูมิใจนะ ไพ่บอกว่า คุณทำได้อะ คุณทำได้ มันเป็นความภาคภูมิใจ ความรู้สึกดีที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของคุณนั่นแหละ ความโชคดี นะคะ ความโชคดี ความภาคภูมิใจ ที่คุณทำได้ และก็ Eight of Cup อาจจะมีความกังวลเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นบ้าง อาจจะมีความสับสนเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆ กังวลมากกว่า กังวลเรื่องอะไร อ๋อ อดีต อดีต อาจจะมีความกังวลเรื่องอดีต แต่อดีตที่ดีอ่ะ สมควรที่จะคิดถึงได้นะคะ เอามาเป็นบทเรียนได้ อดีตที่มันดีๆอ่ะ คิดถึงได้ อาจจะมีความเครียดเกิดขึ้นในช่วงตอนนี้ และก็อยากพักค่ะ อยากพักก็ทำงานหนักเนาะ ทำงานเยอะนะคะ มีความสับสน เพราะว่าทำงานเยอะ เยอะเกินอ่ะ เด็กถือเหรียญอ่ะ แต่ถ้าได้ไหม ได้อ่ะ ได้ แต่ก็ต้องระวังดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สำหรับชาวราศีกรกฎ และสุดท้าย Queen of Pentacles คุณก็จะได้ สมดังที่คุณตั้งใจ สมดังความพยายาม ความสามารถ ความอดทนของคุณอะ อืม ความอดทนของคุณนะคะ คุณก็จะได้ ราชินีถือเหรียญเลย ได้ในเรื่องของความมั่นคง ธุรกิจของคุณก็เริ่มขยับขยายได้เป็นอย่างดี เกี่ยวกับในเรื่องของการงาน ต่อไปในเรื่องของการเงิน การเงินในช่วงนี้ก็ลงทุนนะ ลงทุนร่วมหุ้นกับคู่สัญญา กับคู่มิตรของคุณ กับทีมงาน เป็นการลงทุนนะคะ ลงทุนเพิ่มขึ้น แต่ก็ต้องระวังในการลงทุนในครั้งนี้ ต้องศึกษาดูดีๆนะคะ ในธุรกิจที่คุณทำ เพราะบางครั้งในสิ่งที่ได้ทำไปอะลงทุนบางทีรู้หน้าไม่รู้ใจ เพราะฉะนั้นจะต้องศึกษาดีๆ เอาที่เราถนัด ถ้าเราไม่ถนัดเราไม่รู้เกี่ยวกับโครงการเกี่ยวกับงานชิ้นนั้นหรือต่างๆ รู้ไม่ลึกอะไม่ลึกซึ้งก็ไม่แนะนำ เพราะฉะนั้นเอาที่เราถนัดแล้วมันเหมือนกับว่าขยับขยายเพิ่มเติม อันนั้นแหละน่าลงทุนนะคะ สองเหรียญคือการประคับประคอง นั่นเองให้เกิดความ balance อาจจะเป็นในเรื่องของรายรับรายจ่ายด้วยก็ได้ในช่วงตอนนี้ และ The Fool เงินมีเข้ามาเรื่อยๆนะ แต่ก็มีรายจ่ายรออยู่เหมือนกันในช่วงตอนนี้ มีเข้ามาแล้วก็รายจ่ายก็ก็รออยู่ จนบางครั้งในช่วงตอนนี้เหมือนกับคุณทำงานเยอะอะ แต่รายรับไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เหมือนเข้ามือซ้ายออกมือขวา เหนื่อยนะ หนักนะ เนี่ยลำบากเลย แต่มักจะไม่เห็นเงินก้อนนะประมาณนั้นนะคะ ไม่รู้ไปไหน ทำงานหนักไหม หนัก แต่มักจะไม่เห็นเงินก้อน แต่จะได้จากที่บอกไปก็คือจากผู้หลักผู้ใหญ่ จากคนที่เขาคอยช่วยเหลือ หรือไม่ก็อาจจะเป็นทีมงานหุ้นส่วนของคุณนั่นแหละ คู่ค้าคู่สัญญาของคุณ อาจจะมีทุนมีอะไร หรือเกี่ยวกับธนาคารธุรกิจโครงการต่างๆ อ่า สถาบันการเงินก็ได้เหมือนกัน อาจจะมาช่วยเหลือคุณใน ในช่วงนี้ สิ่งที่สำคัญในช่วงตอนนี้ที่คุณคิดอยู่คือการบริหารการจัดการ การบริหารการจัดการที่ดีจะนำพาคุณ มีรายรับเข้ามาอยู่เรื่อยๆ คุณต้องบริหารจัดการอย่างดีคิดและพิจารณาไต่ตรองที่ดีว่าอันไหนเหมาะแก่การลงทุนการบริหาร สิ่งสำคัญอะกำลังคิดอยู่ในเรื่องของการบริหารเรื่องเงินนี่แหละนะคะ ต้องให้มัน balance กัน ทำแล้วมันต้องคุ้ม ทำแล้วมันต้องได้กำไรอะ กำไรกลับมา อืม ในช่วงตอนนี้ ให้มันคุ้มกับที่ที่คุณทำงานหนักและเหนื่อยเด็กถือเหรียญ ให้มันคุ้มกับที่คุณทำงานหนัก ได้เงินมาก็ต้องเอาไปลงทุนให้มันคุ้มนะคะ ให้มันคุ้มกับที่ที่คุณทำงานนั่นเอง ขอไพ่ขยายเพิ่มเติมให้และกันสำหรับในเรื่องของการเงิน คนเก่า คนเก่าๆ คนที่เคยทำงานร่วมกัน ในครั้งเก่าๆ อาจจะเคยมีความรู้สึกที่ดี ถ้าพูดถึงในเรื่องของการเงิน ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าอาจจะได้เงินเก่าเงินเก็บ เงินตกเบิก หรือเงินอะไรที่ไม่คิดว่าจะได้ แต่ก็ได้เข้ามา เป็นสิ่งเก่าๆ เป็นของเดิมๆ แล้วก็ไม่คิดว่าจะได้ แต่ก็ได้ เป็นเงินเก่าเงินเก็บนะคะ ประมาณนั้น และก็ในช่วงตอนนี้ให้ระวังนะนะคะ ให้ระวังในเรื่องของการลงทุน เพราะบางครั้งอาจจะมีอุปสรรค มีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น หรืออาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินที่มันล่าช้า ไพ่ใบนี้หมายถึงการล่าช้าของสถาบันการเงินด้วยก็ได้ ทำให้มีความกังวลเกิดขึ้นนะคะ เอ๊ะ จะได้ไม่ได้ Queen of Pentacles ก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่นะคะ ก็ได้อยู่ แล้วก็สามารถที่จะบริหารจัดการได้ อืม อาจจะช้านิดหน่อย แต่ก็ได้ บริหารจัดการได้เป็นอย่างดีเกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน ต่อไปในเรื่องของความรักในช่วงตอนนี้ บางคนถูกบอกเลิกอ่ะ เป็นความรักที่เหมือนเคยเจ็บมาก่อน เคยเจ็บ เคยช้ำ เคยผิดหวัง ในความรัก ในความสัมพันธ์ แต่มันเหมือนกับกลับแบบ move on มาเริ่มต้นความรักใหม่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งคนรักของคุณก็รับรู้นะ เขาก็เจ็บเหมือนกัน เขาก็เสียใจเหมือนกัน แต่เหมือนกับว่าความรักมันยังไม่ชัดเจนอะ ยังมีความลังเล แล้วก็ไม่ยอมที่จะเลือกด้วยสำหรับคนรักของคุณ แต่ตัวคุณเหมือนกับ move on แล้วก็พร้อมที่จะเริ่มต้น แต่ช่วงนี้เหมือนกับยังประคับประคองความรักความสัมพันธ์ให้มัน balance กันให้มันสมดุลกันอยู่ แต่บางครั้งบางอารมณ์ก็ยังรู้สึกว่า อยากใช้ชีวิตแบบอิสระมากกว่า มันมีความในใจบอกว่า อยากใช้ชีวิตอิสระมากกว่าในช่วงตอนนี้ ถ้าความรักมันดีมันก็โอเคนะ แต่ถ้าในเมื่อความสัมพันธ์มันยังไม่ชัดเจน ยัง ยังเลือกไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็แบบอยู่โสดๆ The Fool เป็นไพ่ของความอิสระ การไปเรื่อยๆ ถามว่ามีไหมความรักก็มี แต่ก็ยังไม่จริงจัง แล้วก็ไม่ชัดเจนเนี่ยไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณนั้น ยังชอบใช้ชีวิตอิสระไปเรื่อยๆ ถ้าผูกมัดจริงจังเมื่อไหร่ มันมักจะมีในเรื่องของความทุกข์เข้ามา ความทุกข์ ความไม่เข้าใจกัน ความไม่ลงเอยกัน การทะเลาะวิวาทกัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้าบอกว่าโสดๆ ณ เวลาในช่วงตอนนี้ หมายความว่าคุณรู้สึกมันจะมีความสุขกว่า มันแฮปปี้กว่า อยากทำอะไร อยากไปเที่ยว ก็ ก็สบายอะ ตัวคนเดียวประมาณนั้นในความสัมพันธ์นะคะ ไปเรื่อยๆ และในความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันเหมือนกับถ้ามีถึงบอกไปว่าคุณจะทุกข์ คุณจะทุกข์ อาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของความไม่แน่นอน ความไม่ชัดเจน อาจจะเกี่ยวกับคนที่อายุเยอะมากกว่า คนที่มีในเรื่องของตำแหน่งฐานะอะไรที่มัน มันเยอะกว่า เหนือกว่า กว่าคุณน่ะ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้รู้สึกว่าไม่ชัดเจน แล้วก็ยังลงเอยกันไม่ได้ คุณก็ไม่เป็นไรในความสัมพันธ์ ถ้าจะใช่ก็ใช่ ถ้าไม่ใช่ก็ ก็ไม่เป็นไร แบบแฟร์ๆ ให้อิสระซึ่งกันและกันในช่วงตอนนี้ก็ไม่ได้กังวลแล้วก็ซีเรียสอะไรมากมายในความสัมพันธ์ ถ้าเข้ามาดีก็ดี ถ้าไม่ดีก็ไม่เป็นไร แค่ศึกษาเรียนรู้จิตใจกันในช่วงตอนนี้ให้ ให้เข้าใจกันก็พอในความสัมพันธ์ แต่อีกในหนึ่งก็คืออยู่ที่ ตัวคนรักของคุณนั่นแหละ เพราะว่าในช่วงตอนนี้เหมือนเขากำลังลังเลแล้วก็ไม่ยอมที่จะตัดสินใจแล้วก็เลือกอะไร กลัวเจ็บ กลัวเจ็บ กลัวเสียใจ กลัวเสียใจ กลัวเสียใจประมาณนั้น ขอไพ่ขยาย ความรู้สึกของคนรักให้และกันในความสัมพันธ์ คนรักของคุณเขารู้สึกยังไง Page of Wands เด็กถือไม้เท้า เขาต้องการ เขาอยากที่จะเริ่มต้นความรักใหม่อีกครั้งหนึ่ง เขาต้องการเลยล่ะ เขาต้องการ ที่จะอยากเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่อีกครั้งหนึ่ง Queen of Wands อืม มาทั้งเด็กมาทั้งราชินี เริ่มต้นด้วยความชัดเจน เริ่มต้นด้วยความจริงใจ เขารู้สึกว่าเขาแฮปปี้แล้วก็มีความสุขอะ มั่นคง อยากเริ่ม โอ้ The Sun เลย ไพ่ใบนี้หมายถึงว่าความสุข การเริ่มต้นใหม่อีกครั้งพร้อมความสุข จริงอะ เขาอาจจะคิดได้ เขาอาจจะคิดได้ และอยากเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ใหม่อีกครั้งหนึ่งจะมาพร้อมในเรื่องของความชัดเจนแล้วก็มั่นคง เหมือนเริ่มต้นจีบกันเริ่มต้นรักกันใหม่อะความรู้สึกแบบครั้งใหม่ๆแบบ hurt hurt รักกันมากนะคะรักกันมากเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งที่ที่สดใส เขาต้องการแบบนั้น ในความรู้สึกตอนนี้นะ และตัวคุณล่ะ ชาวราศีกรกฎ คุณรู้สึกยังไงในความสัมพันธ์ครั้งนี้ถ้าคนรักของคุณมาแบบแบบนี้แล้วจัดเต็มมาละ เปิดใจละ เดวิล เดี๋ยวเขาดูอีกไพ่นึง แสดงว่า ก็รักอยู่นะ รักมากหลงมากแต่ก็ยังกลัวกลัวความเจ็บช้ำกลัวความเสียใจมันเหมือนความรักไม่ชัดเจนอะในความสัมพันธ์ ทั้งรักทั้งหลงทั้งห่วงทั้งห่วงหึงมากกว่าเป็นความรักที่มันหึงหวงกันมากกว่า เนี่ยสามดาบคือความไม่แน่นอนในความสัมพันธ์ Hermit บอกว่า อยากอยากพักอยากอยู่คนเดียวเงียบๆก่อนอยากพักอยากพักอยากอยู่คนเดียวเงียบๆก่อนขอตัดสินใจอะไร ก่อนได้ไหมประมาณนั้นและแล้ว The World ก็เข้ามาบอกว่า ยังไงก็ความสุขความหวัง สิ่งต่างๆความสัมพันธ์ ก็เริ่มต้นกันได้อืมเริ่มต้นกันได้นะคะ ถ้าเคลียร์อารมณ์จบอะไรจบอะไรสิ้นแล้วก็สามารถเริ่มต้นกันได้ ก็ตรงกันกับคนรักที่คนรักของคุณต้องการเหมือนกันนะคะในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ อาจจะเคยมีปมทั้งคู่ในอดีตนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวคุณและคนรักแต่ถ้าเมื่อคุยกันตกลงกันได้เคลียร์กันได้เริ่มต้นครั้งใหม่ ความสุขก็ไม่ไปไหนความสุขก็อยู่ที่คุณสองคนนั่นแหละนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ในช่วงตอนนี้สู้ๆต่อไป สุดท้ายแล้วขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ช่องอาจารย์ทิพย์มณีพยากรณ์จะได้ทำคลิปดีๆมาให้ได้ รับชมรับฟังกันต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ